น้องแจกกระดาษ A4 หน่อยนะ อันแรกก็คือวาดเป็นภาพอนาคต เป็นภาพเลย วาดออกมาเป็นภาพเลย ภาพอนาคต ของสสรที่เราปรารถนาวาดออกมาเป็นภาพเลย ตอนแรกยังไม่ต้องลงสีก่อน วาดเป็นลายเส้น วาดเป็นอะไรทั้งหลายนะครับ ไปก่อน นะครับ แผ่นหนึ่งวาดภาพก่อนนะครับ ฟังให้ดีนะ วาดภาพก่อน วาดภาพออกมาก่อนขั้นตอนแรก วาดเป็นภาพใช้ลายเส้นก่อนการ์ตูนก็แล้วแต่ หรือสัญลักษณ์ก็แล้วแต่ เมื่อวาดภาพเสร็จแล้วนะครับ อันเป็นความคิดร่วมกันของในทีม หลังจากนั้น เมื่อท่านวาดภาพเสร็จแล้ว ท่านต้องมีคำบรรยายภาพสั้นๆ 2-3 ประโยค นึกออกไหม มันเพราะภาพบางทีอธิบายไม่หมด มันไม่สมบูรณ์ มันเป็นสัญลักษณ์ มันคำบรรยายภาพสัก 3-4 ประโยคนี่มันจะช่วยภาพให้ภาพของท่านสมบูรณ์ขึ้น โอเค วาดภาพก่อน วิชั่นเป็นเรื่องของภาพ มันวาดภาพก่อน แล้วเอาคำบรรยายตามหลังนะครับ อย่าเอาคำมาก่อนนะ เพราะถ้าเอาคำมาก่อนเนี่ย ภาพของท่านเนี่ยจะไม่อะไรครับ ไม่อลังการ